One, two, three, four, five, six, seven, eight.
ใช้ครีมหยังทาหน้า แต่ก่อนเนาะค่ะ ปิยฉัตรบ่ได้ทาครีมหยัง บ่ได้ทาครีมหยังเลย บาดนั้น บริษัทเซนเอนเตอร์เทนเมนต์เนาะค่ะ เพิ่นก็ให้ครีม ขอครีมอาลิเซ่ ขอครีมอาลิเซ่มาให้เนาะค่ะ มาให้ทา ก็ใช้ครีมอาลิเซ่นี่แหละค่ะ เดนมาร์กรักเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ฮักคือกันเด้อค่ะ นี่ก็พี่เขยปิยฉัตรมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเปิดบ้านให้พี่เขยก่อน สักครู่ ขายซื้อลูกชิ้นนะกะ นมชมพูมีเนาะค่ะ ก็เอาชาเย็นนะคะ FC จากเมืองเลย ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ อีหล่าน่าฮักขึ้นหลาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เฮ็ดได้อยู่ค่ะ พี่จอย เฮ็ดได้อยู่ค่ะ เฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าเฮ็ดได้เนาะค่ะ มื้ออื่นก็สอบอีกเนาะค่ะ มื้ออื่นสอบของอาจารย์อำพลเนาะค่ะ ร้านน้อยบ่ทันมา บ่ทันมาค่ะ บ่ทันมา พี่เขยเนาะค่ะ พี่เขย อีหล่ารักษาสุขภาพเด้อ คือน้อย พี่ๆ ทุกคนกะรักษาสุขภาพนำเด้อค่ะ แม่นค่ะ พี่เขยเป็นคนเหนือค่ะ พี่เขยเป็นคนเหนือ ก็ได้พี่เขยนี่ล่ะค่ะ แบบ กับพี่สาวเนาะค่ะ มาอยู่นำเพิ่น มาอยู่นำเพิ่น 3 ปีเนาะค่ะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยเพิ่น บางเทื่อเพิ่นก็เฮ็ดเอง <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนเด้อ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังค่ะ เดี๋ยวสิเว้า ตลอดระยะเวลา 3 ปีเนาะค่ะ ที่ปิยฉัตรมาอยู่นี่กะมีพี่เขยกับพี่สาวเนาะค่ะ คอยดูแล แล้วก็ตอนแรกนั้นไปอยู่น่านเนาะค่ะ ไปอยู่น่านนำพี่สาวเนาะค่ะ ไปอยู่น่านนำพี่สาว ไปอยู่น่านกับพี่สาวกับพี่เขย งานเนาะค่ะเนาะ ก็เลยแบบ กะสิเอาเงินที่ได้จากเฮ็ดงานมาคืนพี่สาวเนาะค่ะ ว่ายืมเท่าใดเท่าใดกะสิเอามาคืนเท่านั้นเท่านั้น ปิยฉัตรสิบ่ขอเงินพ่อแม่เนาะค่ะ แล้วก็ถามว่าปิยฉัตรคือมีเงินไปจ่ายค่าเทอม บ่มีค่ะ ปิยฉัตรยืม กยศ. ค่ะ ยืม กยศ. จ่าย บ่ได้จ่ายค่าเทอมเองเนาะค่ะ ยืม กยศ.